ผลเสียของความเครียด แล้วก็การจัดการกับความเครียด ผมเชื่อว่าเราทุกคนล้วนแต่มีประสบการณ์นะครับในเรื่องของความเครียด ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเนื่องจากว่าเมื่อมีความเครียดแล้ว ไม่มีใครมีความสุขนะครับ มีแต่ผลเสีย เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าความเครียดเกิดจากสาเหตุอะไร เราพี่น้องลองคิดดูนะครับว่าเราแต่ละคนเนี่ยจะมีจุดของ การกระตุ้นความเครียดออกมา บางคนก็มีมาก บางคนก็มีน้อย บางคนก็มีบ่อยนะ บางคนก็มีนานๆที แต่จะมีบางจุดนะครับที่เราเกิดขึ้นบ่อยมากเลยทีเดียวนะครับ จุดกระตุ้นความเครียดของพวกเรานั้นมีอะไรบ้าง บางคนนะครับมีความกลัวมากเกินไป นะ เพราะว่าเขามีความกลัวมากไปเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเครียดขึ้นมา เพราะบางคนนะครับมีความกลัวเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะเขาก็เจอจะเกิดภาวะความเครียดขึ้นมา หรือบางคนนะครับ มีอุปนิสัยนี้ต้องแก้นะครับ คือคิดมาก คิดหยุมคิดหยิม เอาทุกคำพูดคนมาคิด หรือแย่ที่สุดคือไปคิดเรื่องคนอื่นแล้วก็เครียดนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นบุคลิกอุปนิสัยที่ไม่ดีนะครับ คือไปคิดเรื่องคนอื่น หรือว่าคิดหยุมหยิมเกินไปนะ แล้วก็คนอีกแบบหนึ่งนะครับ คือคนที่ปล่อยไปตามอารมณ์ก็หมายความว่าถูกชักจูงง่าย เมื่อมีใครพูดโน้มน้าว เล่า อารมณ์แล้วก็คล้อยไปตามเลยนะครับ แล้วเราก็เครียดเอง ทั้งที่คนอื่นก็ไม่ได้เครียดนะฮะ หรืออีกประเภทหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าคนที่หมกมุ่น เช่น หวงมาก หึงมาก อยากได้มาก อยากได้เกินขอบเขต แล้วก็เครียด ซึ่งเป็นคนที่ไม่อาจจะปล่อยวางได้นะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับ คนที่จะเครียดได้เนี่ย สังเกตนะครับ คนที่พักผ่อนน้อย เพราะว่าคนเราเมื่อนอนน้อยเนี่ย ร่างกายมันไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดี ก็จะทำให้เป็นคนที่เครียดง่าย หรือบางคนนะครับ เป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนขี้โมโห อะไรนิดอะไรหน่อยก็โมโหขึ้นเลยนะครับ ก็เครียดง่ายอีก มันก็ส่งผลเสียทั้งตัวเขาแล้วก็คนรอบข้าง หรือบางคนนะครับ เป็นพวกที่กดดันตัวเอง ผมคิดว่ามีหลายคนคงเป็นคนแบบนี้ จะทำอะไรบางอย่างเนี่ยกดดันตัวเองนะครับ จนเครียด เลยทำสิ่งนั้นโดยไม่มีความสุข แล้วก็กดดันคนรอบข้างไม่มีความสุขไปด้วยนะ และอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือคนที่ไม่ยอมรับผลที่เกิดขึ้น คือยอมรับความจริงไม่ได้อะ เมื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ เขาก็ไม่สามารถยอมรับผลนั้นได้ แล้วเขาก็เครียด นี่เขาเรียกว่าคนไม่ปล่อยวางนะ คนไม่สามารถยอมรับความจริงได้ หรือบางคนก็มีนะครับ อาจจะถูกบูลลี่ หรือถูกเข้าใจผิด ก็ทำให้เครียดขึ้นมาได้ แน่นอนนะครับ ในชีวิตเราก็จะมีคนบางคนเนี่ยที่บูลลี่เรา หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิด เราก็ต้องหาวิธีออกในทางที่ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นเราก็จะเครียดยิ่งแย่ไปนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับ คนที่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ชีวิตมันจะเข้ามานะครับพี่น้อง การผิดหวังก็มีแค่สองเรื่องอ่ะ หนึ่งเรื่องคน สองเรื่องการงาน หรือการอยู่ร่วมกันคนอื่น มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เป็นคนบาป เราก็ต้องเข้าใจและทำใจนะครับ ดังนั้นเองความเครียดเนี่ยมันส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกถึงผลเสียก่อน แล้วก็มาบอกวิธีการแก้ไขนะครับ ผลเสียก็คือด้านจิตใจละ โอ้คนนี้เขาจะกลายเป็นคนที่โมโหง่าย และสุขภาพเขาก็จะย่ำแย่นะครับ ทำให้เกิดการถอดใจง่าย หรือบางคนละเลยนะครับ ผิดหวังตัดสินใจประชด หรือปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปเลยนะ หรือบางคนเนี่ยเครียดเรื้อรังจนทำให้กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เกิดภาวะซึมเศร้า ความโกรธสะสม แล้วก็ทำให้เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะความเครียดของเขาครับ ด้านสุขภาพก็คือทำให้ตัวเขาเองนะครับ สุขภาพก็ย่ำแย่ลง เพราะว่าเมื่อเราเครียดพี่น้องรู้ไหมครับว่าระบบหัวใจและหลอดเลือดของเราเนี่ย มันจะเกิดภาวะนะครับ ความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นเร็ว แรงเสี่ยงต่อโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือด ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ระบบย่อยอาหารก็จะไม่ดี พี่น้องสังเกตตอนเราเครียดนี่ แล้วก็จะปวดท้อง ท้องอืด อาหารไม่ย่อย อันนี้ก็คือสิ่งที่ผลตามมาล้วนแต่ไม่ดีทั้งสิ้นนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันก็ตกแล้วก็ต่ำนะครับ หรือบางคนเนี่ยกล้ามเนื้อเกิดอาการตึงเครียดนะครับ ก็ปวดเมื่อยขึ้นมา ความสัมพันธ์ก็จะเสียไปได้ เนี่ยทำให้เห็นว่าความเครียดไม่เป็นสิ่งที่ดี มีแต่เสียกับเสียเลยนะครับ ก็จะบอกวิธีการจัดการกับความเครียดให้กับเราตรงนี้ เมื่อเรามีความเครียดนะครับ วิธีจัดการนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ พี่น้องจงจำไว้สงบและก็ผ่อนคลาย ลองนั่งนิ่งๆนะครับ ผู้สอนก็จะมีเก้าอี้ประจำนะฮะ ก็จะไปนั่งสงบ บางครั้งก็เดินเดินห้างมีนะครับ เช่นจำเป็นต้องไปซื้อของอะนะในวันหยุด แล้วปรากฏว่ารับเรื่องเครียดๆ <laughs> หรือบางเรื่องนะครับ เรื่องที่ไม่ควรได้รับก็รับจะไปนั่งเลยนะครับ หามุมนั่งแล้วก็สงบสติอารมณ์ นั่งหายใจลึกๆ จำไว้นะครับ ท่องไว้เลย อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งเกลียด อย่าเพิ่งโมโห แล้วก็ทำใจให้สงบ แล้วค่อยๆคิดหาสาเหตุว่าเราเครียดเพราะอะไร เมื่อหาสาเหตุได้แล้ว ก็จะหาวิธีการแก้ เห็นไหมครับ สิ่งแรกต้องทำเลย หามุมสงบสงบเงียบๆ เพราะบางครั้งเราอยู่ท่ามกลางคนเยอะนะครับ มันจะทำให้ถูกรบกวนสมาธิ ก็ไปหามุมนั่งเลย ที่เงียบๆ บางครั้งจำเป็นมากนะครับ <laughs> ในห้องน้ำเนี่ย ไม่มีคนดีก็ไปนั่งเงียบๆนะ วิธีที่สองนะครับเป็นวิธีที่ดีนะครับเขาเรียกว่างานอดิเรกมันต้องมีงานอดิเรกนะครับหางานที่เราชอบพี่น้องต้องมีงานอดิเรกนะครับจะได้ลดความเครียดอย่างผู้สอนเนี่ยเป็นคนชอบมากสะสมเครื่องดนตรีนะครับก็มีกีตาร์ <laughs> รุ่นที่ชอบนะครับก็สะสมการออกกำลังกายการออกกำลังกายนี่ทำให้ความเครียดหายไปจริงๆนะครับเพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยหนึ่งมันจะมีสมาธิมากในการจดจ่อนะครับมันจะทำให้เราเกิดความอดทนเพราะว่ามันต้องเล่นให้ครบสามยกเนี่ยสี่ยกนะมันจะคลายความเครียดได้ดีแล้วเวลาเราออกกำลังกายนะครับพี่น้องร่างกายเราจะซ่อมแซมตัวเองขึ้นมาอย่างเท่าตัวเลยนะเขาบอกว่าซ่อมแซมร่างกายตัวเราเนี่ยจะมีอยู่สองทางทางที่หนึ่งก็คือตอนนอนแต่เขาแต่เขาเรียกว่าถ้าหากว่าตอนออกกำลังกายเนี่ยการซ่อมแซมจะมากเป็นพิเศษเพราะว่าร่างกายต้องสูญเสียพลังงานแล้วก็กล้ามเนื้อที่มันฉีกขาดเนี่ยมันจะซ่อมตัวเองขึ้นมานะครับก็อยากอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าต้องออกกำลังกายหรืองานอดิเรกที่บางคนชอบส่วนตัวเราต้องมีนะครับบางคนชอบวาดภาพบางคนชอบฟังเพลงบางคนก็ชอบไปเดินเล่นก็ต้องหาวิธีการเพราะว่าคนที่เครียดคือคนที่ไม่มีงานอดิเรกนะครับพี่น้องคือเขาอยู่จุดเดียวอะซ้ำๆที่เดิมคิดแบบเดิมบ่อยๆไม่มีงานอดิเรกเราต้องมีการพักผ่อนนะครับเพราะว่าการมีความสุขไม่ใช่ความบาปนะเพราะพระเยซูก็บอกว่าผู้ใดเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ท่านได้หายเหนื่อยเป็นสุขต้องมีโอกาสนะครับมีงานอดิเรกนะครับแล้วก็วิธีการที่สามนะครับท่านต้องเปลี่ยนมุมมองท่านด้วยมุมมองในปัญหาต่างๆนะครับกรุณาช่วยมองโลกในแง่ดีด้วยนะครับพี่น้องจงจำไว้ในโลกนี้มีดำมีขาวมีนรกมีสวรรค์มีคนดีมีคนไม่ดีและมีความหวานก็มีความขมทุกอย่างในโลกนี้มีสองมุมอยู่เสมอเราก็ต้องทำใจนะครับว่าเมื่อมีมุมที่ดีก็ต้องมีมุมไม่ดีแต่เราต้องเลือกคบคนน่ะเพราะคนหนึ่งคนมีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีถ้าคนคนนั้นนะครับเรารู้ว่าเขามีมุมจุดอ่อนก็จริงนะครับแต่ก็ต้องคิดถึงมุมที่ดีของเขาหรือเราเลือกจะทำงานด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยในงานนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีดีนะครับแล้วก็มีด้านลบเราก็ต้องมองนะครับด้านดีมากกว่าก็ทำแต่ถ้าด้านลบมากกว่าเราก็ไม่ทำเหมือนคนน่ะคนคนนี้มีด้านลบมากกว่าคบไปแล้วมีปัญหาแน่ด้านดีเขามีน้อยนะครับไม่ได้หมายความว่าเขานิสัยไม่ดีบางครั้งค่านิยมไม่ตรงกันหรือเคมีไม่ตรงกันหรือทัศนคติไม่ตรงกันการเติบโตไม่เท่ากันด้านลบเขามากกว่าเราก็ต้องเลี่ยงแล้วก็ต้องยอมรับนะครับเมื่อเราจะคบใครคนหนึ่งเนี่ยเมื่อรับสิ่งที่ดีจากเขาได้ก็ต้องรับสิ่งที่ไม่ดีกับเขาด้วยอย่าคิดแต่ว่าคนที่ดีก็ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีลบหรือคนไม่ดีก็ไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีดีอันนี้ก็ไม่ถูกมุมมองสำคัญนะครับการมองโลก ในความเป็นจริงอ่ะแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งที่สำคัญคือการยกโทษให้อภัยง่ายเพราะการที่ยกโทษให้อภัยยากมีอคติมานะทิฏฐิอันนี้ก็จะเกิดความเครียดอีกพี่น้องคิดภาพนะครับเมื่อเรายกโทษให้เขา เราให้อภัยเขาก็เท่ากับเขาถูกเราสลัดออกไปแล้วเพื่อเขาจะไม่ต้องมีอิทธิพลเหนือเรานะแล้วก็มุมมองอีกด้านหนึ่งก็คือต้องคิดถึงผลที่ตามมาสังเกตเราเครียดไปผลตามมาเป็นอย่างไรแต่ถ้าเราอารมณ์ดีผลตามมาเป็นอย่างไรผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเราโมโหคนหนึ่งเราโมโหแล้วเขาเปลี่ยนนิสัยก็จงโมโหไปเถอะแต่เราโมโหแล้วนิสัยเขาไม่เปลี่ยนนะครับแล้วแล้วก็โมโหเองแล้วก็เครียดเองดังนั้นเราให้อภัยไปนะยกโทษให้เขาไป อย่างน้อยนะครับเราไม่ได้ตอบโต้เขาเขาไม่ตอบโต้เรากลับและเราก็มีความสุขเพราะว่าเราปล่อยเขาไปแล้วไม่ให้เขามีอิทธิพลต่อชีวิตของเรานะครับอ่ะมาดูนะครับวิธีที่สี่นะครับจงจำไว้เพื่อนสังคมสำคัญมากเราจะไม่ต้องมีเพื่อนสำหรับผู้สอนนะครับจะมีอยู่สี่มุมมุมที่หนึ่งคือด้านบนก็คือว่าผู้ที่อยู่เหนือเราผู้ที่เป็น mentor เราความสัมพันธ์เราดีมีอะไรระบายได้ ด้านซ้ายนะครับก็เปรียบเสมือนเพื่อนมีเพื่อนสนิท นะที่สามารถพูดได้ทุกเรื่อง ด้านขวาคือครอบครัวนะครับมีครอบครัวที่สามารถที่จะได้ปรึกษาหารือนะแล้วก็ด้านล่างนะครับก็คือคนที่อยู่ภายใต้เราที่บางคนที่สามารถที่จะคุยแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่สามารถมีอิสรภาพนะครับในการจะพูดการจะคุยเห็นไหมว่าเราต้องมีคนเนี่ยที่สามารถพูดคุยได้สามารถระบายได้แต่ต้องดูด้วยนะครับสี่มุมเนี่ยคนนี้คุยเรื่องนี้ได้แต่คุยเรื่องบางเรื่องไม่ได้ นะคนนี้คุยเรื่องนี้ได้แต่คุยบางเรื่องไม่ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยฟังเรื่องบางเรื่องแล้วโอ้โหยิ่งโมโหยิ่งเครียดกว่าเดิมนะครับแทนที่เราจะรับการผ่อนคลายเราจะเครียดกว่าเดิมดังนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสังคมเพื่อนที่เราคุยเนี่ยต้องดูคนด้วยว่าเขาเหมาะกับเรื่องไหนไม่เหมาะกับเรื่องไหนไม่ใช่ทุกคนต้องเล่าทุกเรื่องนะครับนะแล้วก็วิธีที่ห้านะครับเราจะเป็นคนไม่เครียดได้ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคำว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหมายความว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าจะกระตุ้นเราเกิดความเครียดได้นะครับเลี่ยงเลยนะครับนะต้องเลี่ยง เราก็รู้นะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยเราจะเกิดความเครียดง่ายเราก็จมปักอยู่อย่างนั้นนะครับเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเลี่ยงไปนะครับนะแล้วก็อีกพฤติกรรมหนึ่งที่ทำให้คนเครียดนะครับคือการยึดติดการไม่ปล่อยวางการไม่เปลี่ยนความคิดไม่เปลี่ยนพฤติกรรมและบางครั้งการที่เรา มีพฤติกรรมซ้ำๆไม่ยอมเปลี่ยนสถานที่ <laughs> ไม่ยอมเปลี่ยนวิธีการเนี่ยลองเปลี่ยนบรรยากาศดูนะครับเวลาเครียดปุ๊บไปอีกมุมหนึ่งไปหาที่ใหม่ เราก็เครียดแล้วก็นั่งที่เดิมแล้วก็นอนที่เดิมแล้วก็บ่นเหมือนเดิมแล้วก็หมกมุ่นเหมือนเดิมมันก็ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขได้มันยิ่งเครียดกว่าเดิมนะครับเนี่ยต้องเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ เริ่มที่จะไปเดินเล่น ไปร้านหนังสือนะครับ เผลอๆไปร้านหนังสือเนี่ย แค่เจอหัวข้อหนังสือที่ขายที่วางนี่นะครับ มันก็กระตุ้นทำให้เราที่จะได้คิดบ้าง บางครั้งเดินไปตามห้างเดินไปบางที่เนี่ย เห็นป้าย เห็นชีวิตคน มันเปลี่ยนมุมมองเราได้นะครับ ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนะ คำว่าเปลี่ยนพฤติกรรมนี้รวมไปถึงนะครับ วิธีการแก้ไขในความเครียดเราด้วยนะ เพราะทำไมครับ เพราะเราต้องรู้จักตัวเอง เราต้องรู้จักตัวเองว่าอะไรที่กระตุ้นเราให้เกิดความเครียด ต้องรู้ เพราะว่าเราแต่ละคนเนี่ยจะมีตัวกระตุ้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนตัวกระตุ้นคือคิดมาก บางคนตัวกระตุ้นคือคำพูดคน บางคนตัวกระตุ้นคือความกลัว บางคนตัวกระตุ้นคือการนอนไม่พอ บางคนตัวกระตุ้นคือการกินไม่ถึง บางคนตัวกระตุ้นนะครับ คือเป็นคนที่ใจร้อน เราต้องรู้ รู้จักตัวเอง และจะได้แก้ไขตรงนั้น และจะบอกวิธีการสุดท้ายวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับผู้สอนคิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่เรานะครับ วิธีที่หกก็คือการอธิษฐาน ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกบอกว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างแด่พระเจ้า ด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเป็นเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่าน การอธิษฐานเป็นสิ่งที่ช่วยได้มาก นั่งสงบใจอธิษฐาน คนเราเนี่ยใจไม่สงบมันจึงเครียดไง ไปนั่งอธิษฐานอยู่กับพระเจ้านะครับ และการมอบภาระทุกอย่างให้กับพระเจ้า หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่เจ็ดบอกว่า จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสงบใจจงระวังระไว้ให้ดี เห็นไหมครับ สงบใจ อธิษฐาน แล้วพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ให้สันติสุข และเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้กับเรา เพราะสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่ห้าข้อที่หกบอกว่า จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า จงวางใจในพระองค์ และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ พระองค์จะทรงให้ท่านรับความยุติธรรม ความกระจ่างและความสว่าง และสิทธิของท่านแจ้งอยู่อย่างเที่ยงวัน เข้าใจว่าเที่ยงวันไหมครับ ก็หมายความว่าตอนเที่ยงเนี่ยแสงอาทิตย์ดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงศีรษะเราจะสว่างที่สุด ก็หมายความว่าความยุติธรรม ความชอบธรรม การช่วยกู้ ความสว่าง สิทธิอันชอบธรรมของท่าน จะดังแสงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ก็หมายความว่ามันจะได้รับอย่างเต็มที่ ให้วางใจในพระเจ้า ซึ่งวิธีการอธิษฐานนี่เป็นวิธีที่ดีมากนะครับ สำหรับชีวิตคริสเตียน เพราะว่าเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าทรงกระทำ เมื่อเราอธิษฐานมอบภาระทุกอย่างไว้กับที่พระองค์ แล้วความเครียดเราก็จะหมดไป นี่คือ หก วิธีการในการแก้ไขปัญหาความเครียด วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ